สวัสดีค่ะแม่ฝนจากเพจณ.เฮือนก้อนดินนะคะ วันนี้แม่ฝนจะมาชวน พับริบบิ้นเหรียญโปรยทานลายส้มค่ะ ลายส้มเป็นลายพื้นฐานของทุกลายเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยแม่ฝนใช้ริบบิ้นเบอร์2ค่ะ4เส้นนะคะ ความยาวเส้นละ17นิ้วค่ะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่งทั้ง4เส้นเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะ ชิ้นที่1ค่ะ ชิ้นที่2ทับไปค่ะ ทับนะคะ ชิ้นที่3สอดค่ะ สอดข้างใน ชิ้นด้านบน ชิ้นสุดท้าย สอดลงมาจากข้างบนค่ะ แล้วก็ เปิด สอด2เส้นนี้เข้าไปนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จัดทรงค่ะ ตอนนี้จะเป็นสี่มุมค่ะ ต่อไปค่ะ หยิบเส้นไหนมาก็ได้นะคะ พับค่ะ พับเฉียง เส้นที่2ค่ะ พับเฉียงค่ะ มุมที่3พับเฉียงทับไปเหมือนกันค่ะ สุดท้าย นะคะ สอด พับไปค่ะ ต่อไปค่ะ ตั้งขึ้นมาค่ะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับไปค่ะ เริ่มจากมุมไหนก็ได้นะคะ เส้นที่3ทับไปค่ะ เส้นที่4ทับไปค่ะ จะเป็นแบบนี้ มี4เส้นนะคะ อยู่ในมือ ทิ้งเส้นล่างสุดค่ะ ลง แล้วก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาทับ แทนนะคะ ทิ้งเส้นล่างสุดลงไปอีก หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาทับด้านบนแทนค่ะ ทิ้งค่ะ เส้นถัดไปทับบนค่ะ ทิ้งค่ะ ทับค่ะ สุดท้ายทิ้งเหมือนกัน แต่จะไม่มีเส้นไหนยกแล้วนะคะ เราจะเอาเส้น ที่3อยู่ข้างใต้นะคะ สอด นี่ค่ะ เหลือ2เส้นเอาเส้นด้านใต้ สอดผ่านที่เดิมแต่ว่าไปออกรูที่2นะคะ สุดท้าย สอดที่เดิมเช่นกัน แต่ผ่านไปออกรูที่3นะคะ เห็นไหมคะ โอเคแล้วก็จัดค่ะ ค่อยๆบิด แล้วก็ดึงเข้านะคะ บิดแล้วก็ดึงนะคะ มันจะค่อยๆกระชับค่ะ จับ ดึงก็ได้เบาๆนะคะ ถ้าเราดึงแรงไป เส้นจะแตกแล้วก็บิดให้สวย โอเค พอได้แบบนี้แล้วพลิกกลับค่ะ พลิกขึ้นอีกด้านหนึ่งนะคะ จับไว้3เส้น จับไว้3เส้นนะคะ เส้นทางขวามือ ผ่านข้างใต้ นะคะ ผ่านใต้ ออกตรงนี้ แล้วก็จับเส้นทางซ้ายมือขึ้นมา1นะคะ เอาเส้นขวาสุดทับลงข้างใต้ จับเส้นซ้ายขึ้นมา1เอาเส้นขวา ผ่านด้านใต้ จับซ้ายมา1ทำให้ครบนะคะทำให้ครบทุกเส้นนั่นแหละ จับซ้ายมา เอาขวาผ่าน ค่ะ สุดท้ายจะเหลือ3แบบนี้นะคะ เหลือ3เอาเส้น ที่3สอด อย่างนี้นะคะ นะคะ สอดไป1เส้นที่2สอดผ่าน อันแรกแต่ไปโผล่อันที่2เส้นสุดท้ายสอดผ่านอันแรกเช่นกันค่ะแต่ไปโผล่อันที่3นะคะ นี้แล้วก็จัดใส่ ดึงค่ะดึงเบาๆ แล้วก็พลิกกลับ พลิกกลับจะเป็นแบบนี้นะคะ เก็บงานค่ะหยิบเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ สอด แถวเดิน สอดผ่าน3ค่ะ เส้นถัดไปสอดผ่าน3เช่นกัน ตัดไปค่ะ เก็บให้ครบทั้ง8มุมเลยค่ะ ร้อยค่ะ ดึงให้แน่น ตัดเสร็จริบบิ้นที่เหลือค่ะ ตอนตัดดึงนิดนึงนะคะ ดึงเบาๆ ดึงให้เลยออกมานิดนึงแล้วก็ตัด เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆลองฝึกทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ